ถ้าวันหนึ่ง คุณไปเจอกับสิ่งปลูกสร้างยักษ์ใหญ่ที่ไม่มีใครรู้ว่าใครสร้าง ไม่รู้ว่าทำไมถึงสร้าง และที่สำคัญไม่รู้ว่าเขาทำยังไงถึงสร้างได้ วันนี้เราจะไปค้นหาคำตอบกับ ห้า สิ่งแปลก ๆ ที่ยังคงเป็นปริศนาอยู่จนทุกวันนี้ พร้อมไหมที่จะรู้ความจริงที่อาจทำให้คุณต้องคิดใหม่เกี่ยวกับโลกใบนี้ อันดับที่ ห้า เกอเบกลีเทเป รู้ไหมคะว่าที่ตุรกีมีสถานที่ที่เก่าแก่กว่าสโตนเฮนจ์ถึง หกพัน ปี เกอเบกลีเทเปนี่เก่าแก่มาก จนนักโบราณคดีต้องคิดใหม่เรื่องความเจริญของมนุษย์เลยทีเดียว สิ่งที่แปลกคือ เสาหินยักษ์สูงถึง หก เมตร หนักกว่า สิบ ตัน แต่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ปีที่แล้ว ช่วงนั้นมนุษย์ยังเป็นนักล่านักเก็บ ยังไม่รู้จักการเกษตรเลยนะคะ แล้วพวกเขาไปหาเครื่องมือและแรงงานจากไหนมาสร้างสิ่งยิ่งใหญ่แบบนี้ได้ และที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ หลังจากสร้างเสร็จ พวกเขากลับใช้ดินกลบทับทั้งหมด ราวกับว่าอยากซ่อนมันไว้ แล้วคุณล่ะ คิดว่าเขาซ่อนมันเพราะอะไร อันดับที่ สี่ เส้นนาซคา ลองจินตนาการนะคะ ถ้าคุณบินผ่านทะเลทรายในเปรู คุณจะเจอรูปภาพยักษ์ที่วาดลงบนพื้นดิน มีทั้งลิง นก แมงมุม และรูปทรงเรขาคณิตที่ซับซ้อน บางภาพยาวถึง สองร้อย เมตร สิ่งที่ทำให้งงคือ รูปเหล่านี้ถูกสร้างเมื่อ สองพัน ปีก่อน แต่ใหญ่จนต้องดูจากท้องฟ้าถึงจะเห็นเต็มๆ แล้วชาวนาสคาสมัยนั้นรู้ได้ยังไงว่ารูปที่พวกเขาวาดจะออกมาถูกต้อง มีทฤษฎีบอกว่าพวกเขาอาจใช้บอลลูนลมร้อนก็ได้ แต่ไม่มีหลักฐานเลยว่ารู้จักเทคโนโลยีนี้ อีกทฤษฎีบอกว่าอาจเป็นเครื่องหมายสำหรับสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกก็ได้ ถ้าเป็นจริง เรากำลังมองดูแผนที่โบราณที่เขียนไว้ให้คนบนฟ้าอ่านอยู่นี่เอง อันดับที่ สาม สโตนเฮนจ์ วงล้อหินลึกลับที่อังกฤษที่ทุกคนรู้จักแต่ไม่มีใครรู้ว่าทำไมถึงสร้าง หินบางก้อนหนักถึง ยี่สิบห้า ตัน และที่น่าทึ่งก็คือ หินเหล่านี้มาจากเวลส์ ห่างจากที่ตั้งกว่า สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร คิดดูนะคะ เมื่อ สี่พันห้าร้อย ปีก่อน พวกเขาต้องขนหินยักษ์เหล่านี้ ข้ามน้ำ ข้ามภูเขา โดยไม่มีรถ ไม่มีเครน แล้วจัดเรียงให้ตรงกันพอดี จนกลายเป็นปฏิทินดาราศาสตร์ที่แม่นยำมาก ที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ เมื่อนักวิทยาศาสตร์จบดูใต้ดิน กลับพบโครงสร้างขนาดใหญ่ที่ซับซ้อนกว่าที่เราเห็นบนพื้นอีก แล้วใต้นั้นยังซ่อนอะไรไว้อีก อันดับที่สอง มาชูปิกชู นี่คือเมืองในเมฆที่ซ่อนตัวอยู่บนยอดเขาเปรู สูงเกือบ สองพันห้าร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล ถูกสร้างด้วยหินที่ตัดพอดิบพอดี ไม่ใช้ปูนซีเมนต์เลยสักนิด แต่แน่นจนเอามีดไปแซะยังไม่เข้า สิ่งที่น่าตกใจคือ ชาวอินคาไม่รู้จักล้อ ไม่มีม้า แล้วพวกเขาขนหินยักษ์หลายตันขึ้นไปบนยอดเขาได้ยังไง บางทฤษฎีบอกว่า นี่คือเมืองศักดิ์สิทธิ์ใช้สำหรับพิธีกรรมลับ บางทฤษฎีบอกว่าเป็นสถาบันดาราศาสตร์โบราณ แต่จริงๆ แล้วไม่มีใครรู้ว่าในเมืองนี้ ผู้คนใช้ชีวิตยังไง และวันหนึ่งทำไมพวกเขาถึงหายไปอย่างไร้ร่องรอย อันดับที่หนึ่ง เสาหินเกาะอีสเตอร์ รูปปั้นหินยักษ์กว่าพันตัว ที่เงียบเหงาเฝ้ามองมหาสมุทรแปซิฟิก บนเกาะเล็กๆ ที่ห่างไกลจากแผ่นดินใหม่มากที่สุดในโลก แต่ละตัวสูงเฉลี่ย สี่ เมตร หนักเฉลี่ย สิบสองจุดห้า ตัน และบางตัวหนักสุดถึง แปดสิบสอง ตัน ปัญหาคือ ชาวราปานุยไม่มีเครื่องมือโลหะ ไม่มีสัตว์แรงงาน แต่กลับสร้างและขนย้ายรูปปั้นเหล่านี้ได้ และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ พวกเขาไม่ได้แค่สร้างนะคะ แต่ยังทำให้รูปปั้นเดินได้ด้วย นักวิทยาศาสตร์พิสูจน์จากจริงแล้วว่า รูปปั้นโมอายสามารถเดินได้โดยการแกว่งไปแกว่งมา แต่ที่น่าหลอนกว่านั้นคือ ท้องทะเลรอบเกาะยังมีรูปปั้นที่จมอยู่ใต้น้ำอีกมากมาย คิดดูสิ มันจมลงไปได้ยังไง เห็นไหมคะ ว่าโลกใบนี้ยังเต็มไปด้วยปริศนาที่ไม่มีใครตอบได้ ไม่ว่าจะเป็นเกอเบกลีเทเปที่เก่าแก่จนน่าขนลุก เส้นนาซคาที่ใหญ่เกินจินตนาการ สโตนเฮนจ์ที่ซ่อนความลับใต้ดิน มาชูปิกชูที่สูงเสียดท้า หรือเสาหินเกาะอีสเตอร์ที่เดินได้ คำถามก็คือ บรรพบุรุษของเราฉลาดและมีเทคโนโลยีมากกว่าที่เราคิดหรือเปล่า หรือว่าพวกเขาได้รับความช่วยเหลือจากใครบางคน หรือบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่รู้จัก และคุณล่ะ คิดว่าปริศนาเหล่านี้จะมีวันถูกไขได้ไหม หรือจริงๆ แล้วมันคือความลับที่ไม่ควรถูกเปิดเผยก็ได้ ถ้าชอบการเล่าเรื่องแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ